อ๋อสวัสดีจ้า ฉันชื่อนกแต่นแต่นะ อืม ฉันต้องปั่นไฟก่อนละกัน เอ่อ อะไรของเธออะเอมม่า อืม ฉันรู้นะว่าเธอไปแอบมีกิ๊กมา อืม เรื่องของเธอ แต่อย่าให้รู้นะว่าเธอมายุ่งกับสามีของฉัน กลิ่นน้ำหอมของฉันเนี่ย มันช่างเย้ายวนมาก อืม ฉันงง ฉันเคยฉีดทีนึง แล้วมันก็มีเสียง ออกมาแบบเนี้ย อืม แต่ฉันงงมาก กลิ่นมันเหม็นๆหอมๆยังไงไม่รู้ อืม แต่เอาแล้วแต่ละกัน ฉันต้องปั่นไฟเครื่องนี้ให้เสร็จ อุ้ย นั่น พี่พิการ พี่พิการ เขา เขาเดินมาในตึกนี้ เขาจะเดินมาหาฉันไหมนะ เขาจะรู้ไหมนะ ว่าฉันเป็นใคร อืม รู้ไหม ฉันเป็นมหาเศรษฐีขนาดไหนอะ ฉันอะมีบ้านเป็นสิบสิบเลยนะ แต่ฉันรู้สึกว่าหัวใจของฉันมันเต้นแรงขึ้นแล้วนะ มัน Oh my god Oh my god เขามาล้มตรงนี้ I don't know เลยอะ ฉันต้องไปช่วยเขาใช่ไหม อืม นกอุ้ย อะไรกี่รูปปั้นกับโดนนกตันตายแล้วอะไปเร็ว ไปเร็ว เอ้า เอมม่ามาช่วยแล้ว ไปเร็ววิ่ง วิ่ง วิ่ง แล้ว ยิงปืน เรียบร้อยแล้ว ต้องหนีไปปั่นไฟก่อนแล้ว อืม ชีวิตช่างสดใส ในวัน summer นี้ อืม ฉันต้องรีบปั่นปั่นปั่นแล้ว ปั่น นั่นไง ยอดชาย ยอดชายของฉัน เขาช่างหล่อเหลา มีหน้าตาที่สะพรึง อืม อ้าวเขาหนีฉันแล้ว โอ้ย ผมหนีแล้วกลิ่นอะไรเหม็นๆตุๆอะไรก็ไม่รู้ อ้าว จะหนีฉันทำไม กลิ่นฉันหอมจะตาย อืม อีกสองเครื่องแล้ว ยังไงตอนนี้ก็ต้องรอด เอ้ย ปั่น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  ปั่นปั่นปั่น ฉันต้องเร่งแล้ว ฉันต้องใช้คาถาที่ฉันเรียนมาตั้งแต่ประถม อืม ก็เอ๋ยก็ไก่ ขอไข่อยู่ในล้าว ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ฉันต้องรีบปั่นไฟแล้ว ว้าย มันมาหาฉัน โอ้ไม่นะ ไม่นะ โอ้ย ฉันเจ็บมากเลยนะเนี่ย ฉันหอมไว้ อืม อืม ฉันกลับมาแล้ว กับน้ำหอมของฉัน แหม พี่กาลาเทียหอมใช่ไหมล่ะ
โอ้ยจมูกของฉัน ฉันต้องกำจัดมันนี่
พี่กาลาเทีย น้ำหอมของหนูหอมจะตาย พี่กาลาเทียอย่ามาพูดแบบนี้นะ โอ้ หนูกดน้ำหอมไม่ทัน หนูต้องฉีด กันกลิ่นเหม็นตุ เออ กลับแล้ว ว้าย ว้าย เว้ย เฮ้ย ฉันเล่นอะไรของฉัน อ้อ ฉันล้มแล้ว ไม่นะ น้ำหอมกลิ่นเหม็นตุของฉัน หวังว่ามันจะทำให้พี่พิการ
โอ้ยกลิ่นอะไรเนี่ยเหม็นมากๆเลยนะ นั่งไปก่อนเลยแล้วกัน
พี่พิการอย่าทำแบบนี้สิ
โอ้ยจะไปไล่คนอื่นต่อละกลิ่นเหม็นเหม็น
นี่ไง พี่ปืนมาแล้ว เขาพกปืนมาหนึ่งกระบอก เขาจะยิงโหนกฮันเตอร์ เราต้องเอาใจช่วยพี่เขา ช่วยฉันได้เป็นเออ ฉันต้องได้เป็นอิสระ ไป ฉันต้องวิ่งวิ่งวิ่ง ฉันต้องวิ่ง วิ่งสู้ฟัด เราต้องไป โอ้ไม่นะ เงาพี่เขามาแรงมาก ฉันต้องวิ่ง วิ่งไปให้ไกลที่สุด โอ้ไม่ ฉันล้มแล้ว
เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า
โอ้ เขาวางตรงเวลามาก ฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไร ฉันยังรับไว้อยู่ ฮึบ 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 อ๋อ กลิ่นอะไรมันออกมาน่ะ อืม ฉันเขินจริงๆนะ แต่มันก็หอมหอมนั่นแหละ อืม เขาเตรียมเครื่องกันแล้วไว้แล้วสินะ ฮึบ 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 อ๋อ ฉันล้มแล้ว จุดเลย แหวว ฉันหนีแล้ว ฉีดน้ำหอม ไล่กลิ่น ฮึบ ว้าย มันมาแล้ว พี่กาลาเทียอย่า พี่กาลา อ้อ ไม่นะ ตานี้ ฉันต้องตายอีกแล้วเหรอ โอ้ย เริ่มมาฉันก็แย่แล้ว นี่ฉันต้องแย่อีกกี่ทีเนี่ย โอ้ย พวกเธอวิ่งออกไปกันเลย อืม
นั่งไปก่อนเลยนะมันตัวดีแล้วเจอกันนะ
โอ้ไม่ ถ้าใครชอบ Pomfunbii Summer วิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นกแต่นแต่ด้วยนะ แล้วเจอกันใน Pomfunbii คลิปอื่นๆนะ บ๊ายบาย